BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Bearry Channel คลิปนี้แบร์รี่จะพาเพื่อนๆไปรับชมเรื่องสั้นสุดสยองจาก Bearry's Horror Book สำหรับคนที่ชอบอ่านก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในแท็บชุมชน หรือใน Facebook Page Bearry Channel ได้เลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบฟังและดู แบร์รี่ก็จะรวบรวมเรื่องสยองครั้งละ10หน้า มาขยายความเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างในคลิปนี้ และเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาล่ะ จะสยองแค่ไหนไปรับชมกันเลยค่ะ หน้าที่1วันนี้ผมทำโอทีกว่าจะเลิกงานก็ดึกมากแล้ว ขณะที่กำลังขับรถกลับบ้าน ก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงเดินอยู่ริมถนนมืดๆ เลยจอดรับขึ้นมากะว่าจะพาไปส่งบ้าน หรือไม่ก็ให้ติดรถไปจนกว่าจะถึงตรงที่สว่างๆและคนพลุกพล่านกว่านี้ ตลอดทางเธอนั่งเงียบไม่พูดไม่จา เลยชวนคุยไปว่า ดึกๆแบบนี้มาเดินคนเดียวไม่กลัวผีหรอ เธอตอบด้วยรอยยิ้มว่า ตอนแรกก็กลัวค่ะ แต่พอครบ7วันก็เริ่มชินแล้ว พร้อมกับหันมาแสยะยิ้มให้ผมด้วยใบหน้าที่เละไปครึ่งหนึ่ง หน้าที่2ฉันเป็นทาสแมวเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งชื่อว่าเสือน้อย แต่พอปิดไฟนอนทีไรเจ้าเสือน้อยจะชอบมาเลียหน้า ก่อนจะมานอนซุกที่ข้างหมอน คืนนี้ก็เอาอีกแล้ว พอปิดไฟห่มผ้าหลับตาเตรียมนอน เจ้าเสือน้อยก็เข้ามาเลียหน้าอีกตามเคย แต่วันนี้รู้สึกว่าจะเลียนานกว่าปกติ ไม่ยอมมานอนสักทีเลยพูดปรามไปว่า ไม่เอา พอแล้ว อย่าเลียหน้าเจ้าเสือน้อย แต่คืนนี้กลับมีเสียงตอบกลับมาว่า นี่ไม่ใช่เสือน้อยนะ หน้าที่3วันนี้มาค้างบ้านเพื่อน เพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำธุระกันแต่เช้าจะได้ออกพร้อมๆกันเลย เพื่อนนอนฝั่งหน้าต่างส่วนเรานอนตะแคงหันหน้าไปทางประตูห้อง ขณะที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็รู้สึกว่ามีแสงไฟมาแยงตาเลยค่อยๆหลีตาขึ้นดู เห็นเพื่อนยิ้มให้อยู่ตรงประตูแล้วบอกว่า โทษทีว่าแก พอดีหิวอ่ะ เลยจะไปหาอะไรกินสักหน่อย แกนอนไปก่อนเลยนะ เราก็ได้แต่พยักหน้าให้แบบงัวเงีย แล้วพลิกนอนตะแคงไปอีกข้างเพื่อหลบแสงที่แยงตา แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือ ร่างของเพื่อนที่ไม่มีหัวนอนอยู่ข้างๆ หน้าที่ 4 เมื่อ3 วันก่อนฉันฝันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นเด็กตัวเล็กๆผมสั้นใส่เอี้ยมกระโปรงเหมือนชุดเด็กอนุบาล เธอมายืนชี้หน้าฉันและพูดว่า แขน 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 ตื่นมาอีกวันด้วยความไม่เข้าใจว่าเธอต้องการจะสื่อถึงอะไร แต่เช้าวันนั้น ฉันที่กำลังยืนซื้อของอยู่ที่ร้านริมทางอยู่ดีๆ ก็โดนรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวจนล้มแขนหัก และเมื่อคืน ฉันก็ฝันเห็นเด็กคนนั้นอีกแล้ว แต่คราวนี้เธอพูดว่า คอ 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 หน้าที่ 5 คืนนั้นผมยืนล้างจานอยู่ตรงระเบียงห้อง แล้วหางตาเหมือนเห็นชายผ้าสีขาวบางๆปลิวมาจากทางด้านหลัง ตอนแรกก็ตกใจ แต่นึกขึ้นได้ว่าคงจะเป็นชุดนอนของแฟนที่ชอบตากไว้แล้วลืมเก็บ เลยล้างจานต่อแบบไม่คิดอะไร จนใกล้เสร็จแล้วถึงเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เลิกกับแฟนมาเป็นอาทิตย์แล้ว ผมกลั้นใจหันกลับไปดู ก็เห็นว่าผ้าสีขาวนั้นก็คือชุดนอนจริงๆ แต่เป็นของผู้หญิงที่ลอยอยู่จนหัวติดเพดาน หน้าที่ 6 พี่สาวเพิ่งไปเซ้งร้านทำผมต่อมาจากเพื่อนคนหนึ่ง เห็นว่าได้ราคามาดีมาก และเจ้าของเก่าให้ของในร้านมาครบครัน พร้อมเปิดร้านต่อได้เลย แต่เมื่อวานลูกของพี่สาวไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาล พี่สาวเลยจ้างให้ผมมานอนเฝ้าร้านให้ก่อนคืนนึง เพราะพรุ่งนี้เช้าพี่เขานัดช่างเข้ามา built-in เฟอร์นิเจอร์ในร้านเพิ่ม ขณะที่กำลังนอนอยู่ที่โซฟาสลึมสลือใกล้หลับ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆเลยลืมตาขึ้นดู สิ่งที่ผมเห็นก็คือ หัวหุ่นผมยาวสยายลอยออกมาจากชั้นวางของ ก่อนจะตรงไปที่หลอดไฟกลางร้าน มันแลบลิ้นออกมาตวัดกินแมลงตรงหลอดไฟอย่างเอร็ดอร่อย และตอนนั้นเองผมถึงได้รู้ว่าทำไมเจ้าของเก่าถึงเซ้งร้านนี้ หน้าที่ 7 ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี นอกจากงานประจำผมเลยรับของมาไลฟ์สดขาย วันนี้คนเข้ามาดูเยอะกว่าปกติ แต่ยังขายไม่ได้เลย เลยบ่นแบบติดตลกไปว่า ก้มๆเงยๆหยิบของจนเมื่อยคอแล้ว ยังขายไม่ได้เลย ช่วยกันเอฟหน่อยครับ สักพักเห็นลูกค้าคนหนึ่งเม้นมาว่า พี่ก็เอาลูกลงจากคอก่อนสิคะ เห็นเอาลูกขี่คอมาตั้งแต่เริ่มไลฟ์แล้ว แต่ตอนนี้ผมโสด ไม่มีแม้แต่แฟน หน้าที่ 8 คืนนั้นผมกำลังนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนกลับจากไปเที่ยวกลางคืน ระหว่างทางเจอคู่อริเดินอยู่ข้างทางนึกหมั่นไส้ เลยให้เพื่อนชะลอรถไปตบหัวมันสักที เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนรีบบิดรถหนี เห็นคู่อริโวยวายแล้ววิ่งตามมาเหมือนจะเอาเรื่องให้ได้ แรกๆเรากับเพื่อนก็หัวเราะชอบใจกัน แต่นี่ก็ผ่านมาเป็น10 นาทีแล้ว ทำไมมันยังวิ่งตามมาติดๆ แถมอีกนิดปลายนิ้วของมันก็จะถึงคอผมอยู่แล้ว หน้าที่ 9 วันนั้นฉันมีธุระต้องขับรถไปต่างจังหวัดตั้งแต่ตอนบ่าย หลังจากขับรถมาได้ 5-6 ชั่วโมงฟ้าก็เริ่มมืด เราเองก็เริ่มเพลีย เลยแวะปั๊มข้างทางเพื่อไปหาซื้อกาแฟหรือพวกของกินแก้ง่วง แต่ก่อนจะเข้ามินิมาร์ทก็แวะเข้าห้องน้ำสักหน่อย ตอนที่กำลังล้างมือหน้ากระจกในห้องน้ำนั้น ก็สังเกตเห็นว่าเงาของตัวเองในกระจกมันดูนิ่งไม่ขยับตาม หนำซ้ำเงานั้นยังหยิบเศษกระจกจากไหนก็ไม่รู้มาปาดคอตัวเอง แต่รอยแผลที่เกิดขึ้นกลับไม่มีเลือดสักหยด ตัวเราที่ยืนตกตะลึงทำอะไรไม่ถูก อยู่ๆก็รู้สึกถึงของเหลวอุ่นๆที่ไหลทะลักออกมาจากคอของตัวเอง พอก้มดูมันคือเลือด เลือดจากคอของฉันเอง ก่อนที่สติจะดับลงไป หูก็แว่วเสียงหัวเราะอย่างสะใจของผู้หญิง จากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงโวยวายของคนที่เข้ามาเจอเราในห้องน้ำ รู้ตัวอีกทีฉันก็มาตื่นที่โรงพยาบาล และตั้งแต่นั้นฉันก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้แถวนั้นอีกเลย หน้าที่ 10 วันนั้นเป็นวันหยุดผมเลยไปเล่นเกมที่คอนโดเพื่อนทั้งวัน เวลาผ่านไปจนดึกดื่นรู้สึกหิว เลยชวนเพื่อนลงไปหาอะไรกิน แต่เพื่อนก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าขี้เกียจลง แล้วยื่นคีย์การ์ดให้ ผมเลยต้องลงไปคนเดียว คอนโดนี้สูง 15 ชั้น และห้องเพื่อนอยู่ชั้นบนสุดเลยต้องใช้ลิฟต์ลงไป ระหว่างที่กำลังมองเลขชั้นที่ลดลงเรื่อยๆ ตอนที่ลิฟต์ลงมาถึงชั้น 10 ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในลิฟต์ ทั้งที่ประตูลิฟต์ยังไม่ได้เปิด ผมช็อกจนหมดสติไป รู้ตัวอีกทีคือเพื่อนลงมาตามแล้วลากผมออกจากลิฟต์ พอผมเล่าให้ฟังเพื่อนก็บอกว่าเพราะงี้แหละมันถึงไม่อยากใช้ลิฟต์ตอนกลางคืน เมื่อก่อนลิฟต์ที่นี่เคยค้างแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ในลิฟต์ เธอมีโรคประจำตัวแล้วมันเกิดกำเริบขึ้นมาทำให้เธอเสียชีวิตอยู่ในนั้น และห้องของเธอก็อยู่ที่ชั้น 10 แน่นอนว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่ไปคอนโดเพื่อนคนนี้อีกเลย เข็ดไปอีกนานครับ จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดว่าเรื่องไหนหลอนสยองที่สุด ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Bearry Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ